วันนี้มากินอะไรครับ
อ้าวนึกว่า
อ้าว กิน View Khong ไง ใช่ไหม
ใช่
อืม ดูบรรยากาศกันดีกว่า นี่ ซึ่งโอ้โห มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ เป็นไงบ้างบรรยากาศริมโขงสวยไหม สวยมากเนอะนี่ ลองดูนะครับ บรรยากาศดีมาก อ่า เราไปดูโคมไฟกัน คราวก่อนเรามาดูตอนเช้านะครับ เราไม่เห็นโคมไฟอย่างนี้ วันนี้เราเห็นโคมไฟนะครับ อ่าสวยไหมกินอิ่มยัง
ถามคนนี้
ว้าว ถามคนนี้นะครับ โอ้โห ท่าทางจะอิ่มมากๆเลยเงี้ย <laughs> ว้าว บรรยากาศสวยนะครับ ทางเดินลงมาด้วยนะครับ มานั่งชมวิวริมโขง นี่ มาแล้วว่าที่คุณแม่ของเรานั่งทำอะไรอยู่เอ่ย นั่งเล่นโทรศัพท์นี่เอง กินอิ่มแล้วก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ นี่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลไหลเรือไฟแล้ว อืม ใครที่ว่างมาก็แวะมาเที่ยวนครพนมนะครับ ที่ View Khong นี้จริงๆเป็นโรงแรมด้วยนะครับฟากอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโรงแรม ตรงนี้เป็นห้องสำหรับห้องเป็นห้องแอร์นะครับ รองรับลูกค้า มองวนกลับมาฟากนี้ก็ จะเห็นไฟสวยๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า แค่นี้น่าจะพอแล้วนะสำหรับวันนี้